อ่ะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีกล่องตัวนี้เรียกว่ากล่องเอ่อเปิดปิด O ทู sensor หรือเรียกว่าตัวทดแทน O ทู sensor นั่นเองนะ ตัวนี้ก็ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ในนี้นะ ส่วนตัวใหม่ล่าสุดต้นคลิปนะฮะ เท่ากับหัวแม่โป้งได้กระทัดรัดนะ ข้างบนก็เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหา เอ พี ไอ ครับ อันนี้การจูนครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าค่า เอ เอฟ จะเปลี่ยนไปในการจูน ตัวนี้นำไปทดแทนเรื่องของ O ทู sensor ที่เสีย หรือตัด O ทู sensor ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ เราสามารถล็อกค่า เอ เอฟ ได้เลย อยากได้ค่า เอ เอฟ เท่าไหร่ เราก็สามารถปรับจูนได้ตามความต้องการ อยากปิดก็ปิด อยากเปิดก็เปิด สบายๆนะ สายไฟมี สาม เส้นติดตั้งง่าย สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำมานานแล้วฮะ ก็เพิ่งจะนำมาประยุกต์นำมาใช้ในปัจจุบันนะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าการปรับจูนค่า O ทู เห็นไหมฮะ ข้างล่างเนี่ยนะครับจะอ่านค่าเป็นโวลต์นะครับ ข้างบนก็เป็น ดร เอ พี ไอ อ่านค่าเป็นค่า เอ เอฟ ตัวนี้ก็จะมีตารางไปให้ในการเทียบในการจูนเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สามารถจูนได้นะจูนอัตราส่วนผสมได้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้อัตราส่วนผสมค่า เอ เอฟ เท่าไหร่เราก็ล็อกล็อกล็อกไว้ตามที่เราต้องการสำหรับรถเดิมก็ได้รถ Modify ก็ได้ตัวนี้ก็จะจูนง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายด้วยสบายๆเลยนะครับตัวนี้ก็จูนละจะเห็นค่าความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับเมื่อเราปรับจูนปุ๊บจะเห็นค่าความเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับตัวนี้นำไปเป็นทดแทน O ทู sensor นะครับ O ทู sensor บางทีมันก็แพงไปนะแพงบางทีเราก็นะเราก็เอากล่องตัวนี้ไปติดตั้งแทน O ทู sensor หรือ O ทู sensor ใครดีๆก็สามารถถอดออกเลย แล้วก็ติดตั้งเจ้ากล่องตัวนี้เข้าไปนะครับ เราก็สามารถล็อกค่า เอ เอฟ ได้สบายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีจำหน่ายแล้วนะครับ ทักทางเพจ GLPRacing ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ของดีๆที่สร้างไว้ เจ็ดแปด ปีนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูนะ อัตราส่วนอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า หรือ สิบสี่ต่อเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ ที่นิยมจูนกันที่ว่าค่าสมบูรณ์สมบูรณ์เราก็สามารถล็อกค่ามันได้เลย อยากได้ค่าตรงไหนอัตราส่วนบางหรือหนาเนี่ยเราสามารถล็อกค่ามันได้ครับ จูนไขควงตัวเดียวปรับจูนล็อกค่าได้ตายตัวได้เลย สบายๆเลยนะครับ อยากปิด O ทู ก็ปิด อยากเปิด O ทู ก็เปิด อยากอัตราส่วนหนาหรือบาง โอ้ทำได้แล้ว ตอนนี้สบายๆ กล่องใบเดียวนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ